ดอก อ้าโถ่พี่น้อง หวานแห้ง กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อพี่น้อง ป้าดโถ่งามอีหลี งามขนาดพี่น้อง ดอกอวบอีหลีพี่น้อง ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ต้องไม้ไว้พี่น้องยันเหยียบ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกอยู่สวนลำไยเด้อค่ะ วันนี้กับพ่อเห็ดปวกค่ะพี่น้องหมู่หนึ่งเลยจ้ะเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าจะได้หลายปานใดจ้ะ นี่กับ ออกมาเสานี่ค่ะพี่น้อง เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้องกำลังขึ้นใหม่ๆ พ่อเห็ดเด้อค่ะพี่น้องอยู่จอมปลวก เห็ดปวกแดง ออกมา ขาอุบวบพี่น้อง นี่ก็แม่นแล้วจ้ะ งาม เริ่มบานก็มีค่ะพี่น้อง ดอกอวบอีหลีพี่น้อง ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ป๊าดดอกแม่ ดอกพี่น้อง ดอกขาวๆอวบแม่นค่ะ ถือหากลำไย ดอก นี่จะดอกจุ่มๆพี่น้องเพิ่งเริ่มบานเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ดาเลาะมาหันท่านได้บานปานนี้นะจ๊ะ ดอกจุ่มๆ
กลุ่มนี้สิบานนะครับกลุ่มนี้
เนาะถ้าคนพ่อก็เริ่มบาน ถ้ามีคนเห็นก็เริ่มบานขึ้นพี่น้อง ดอกอวบแฮงพี่น้อง เห็ดปวกแดงนี่แซ่บนะคะพี่น้อง บ่เปื่อยนำแกงก็ได้ แต่ก็งามหลาย พ้อก็ต้องหมายไว้พี่น้อง ย่านเหยียบ ดอกจุ่มๆ งามๆ เลยพี่น้อง ส่วนมากก็มีแต่หอยกินเด้อจ้ะ พ้อมาเช้านี่หอยกินเบิด มีแต่ตอ กำลังขึ้นใหม่ๆ เด้อพี่น้อง ป๊าด แต่ก็งามอีหลี งามขนาดพี่น้อง งามคักงามแน่ ก็มีแต่เห็ดปวกนะพี่น้อง งามอีหลี พี่น้อง เกือบลืม
ยามพอจักหน่อย
พี่น้องนะ ดอกจุ่มๆ พี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง กายเสย กายเห็ดพี่น้อง โอ้ย บุญนี่เห็ดไม้บุญ พี่พ่อเนี่ยกำลังขึ้นไหม ให้สิเห็นเนาะ บุญนะพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็บ่เห็นแล้วจ้ะ กำลังผุดขึ้นมา กำลังเป็นตอเลยบุญ วางก่อน พุ่นนะพี่น้อง บางดอกท่านได้ขึ้นมาก็มีเนาะ หักซ้ำนะ โอ้บุญ หักซ้ำ เพราะท่านได้เห็นเลย นี่บุญกำลังเป็น นี่ไหมท่านได้พุดขึ้นมาเลย บุญ
ฉันก็ให้มันผุดมาขึ้นก็ได้
ท่านได้ขึ้นเนาะนี่เนี่ย กำลังเป็นโตจังสิแม่บุญ บ่เห็นเลย บ่เห็นหอด บ่เห็นหอดหัวเห็ด
ดอกนี้หน่อย
นี่ นี่ปะ บ้าดพี่น้อง พุดเสียงเบิ่งซื่อๆก็ได้นี่ไอ้บุญนี่ ขาวๆน้อยๆพี่น้องบ่เห็นหอดหัวเห็ด พุ่นน่ะ กำลังขึ้นเด้อจ้ะ นี่กับแม่นเด้อค่ะพี่น้อง เขาได้ผุดขึ้นมาซ้ำ ไอ้บุญ เห็นบ่เจ้าของบ่เห็นบ่จังซี่ บ่เห็นเลยมันบ่ พุ่นน่ะ หักซ้ำ
ก็เห็นอะไรทำไมไว้อยู่นี่เด้
มื้อน่ะโอ้ยพี่น้อง ต้องเอาเลิกๆกว่านี้แม่นบ่ พี่น้องนี่ ขาวๆน้อยๆจังซี่บ่เห็นเลยนะพี่น้อง ขึ้นนะ แตกขึ้นมาใหม่ อ้าตัว อยู่ใต้หากมะพร้าวค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นมา บางดอกเขาก็บ่เห็นเลยเนาะ พี่น้องประมาณนี้จ้ะ น้อยๆอยู่ก็มี พี่น้อง โอ้ อ่อนซ้อนหลาย ดอกตุปุติปิอยู่จ้ะ กำลังขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็บริเวณหน้าบ้านเด้อค่ะพี่น้อง สวนลำไยหน้าบ้านค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเลยจ้ะ นี่ก็แม่นนะคะพี่น้อง ขึ้นมาข้างล่างพี่น้อง อันนี้ค่อยเอาเนาะ ไป ขึ้นมาเลยจ้ะ ลองดอก มาเป็นต่อพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆพี่น้อง ดอกนะพี่น้อง พอดีแกง นี่ก็แม่นนะจ๊ะพี่น้อง หมู่เดียวนี่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ดอกพี่น้อง ดอกมีแต่งามๆ พี่น้อง นี่คือดอกจุ่มๆ ปวกดำเลยค่ะพี่น้อง เริ่มบานนะคะ ดอกนี้เอาไปได้นะ ดอกกำลังพอดีแกงเลยพี่น้องดอกนี้ ดอกงามคัก เบิ่งขาพี่น้อง ยาวขาวๆ ทั้งยาวทั้งขาว หุ่นนางแบบพุ่นละพี่น้อง แม่นเบิดหอยกิน อันที่ยัง คือว่าแล้วเนาะพี่น้องมันหวาน อันนี้ก็บ่เอานะพี่น้อง
ทั้งลุ่มหอยก็กินกันนี่
หอยกัดกินเบิดละ พวกนี้ แม่นเบิดนะคะพี่น้อง หอยกินเบิดมันนะ
เป็นสายยาวเลยครับนี่
แม่จะสิเหยียบพี่น้อง กำลังขุดขึ้นมา งามขนาดนี้พี่น้อง
อันนี้เป็นสายยาวเลยครับ
กำลังจุ่มๆ นี่ก็หมู่ที่ 2 เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดปวกแดง เหลือแต่ตอนะ งามขนาดพี่น้อง แม่นเด้อจ้ะ ดอกขาวๆ นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง อ้า โถ่พี่น้อง หวานแฮง หอยก็ยังกินพี่น้อง ของโพนมาหันหอยกินเบิดเลย เหลือหน่อยๆ นึง งามอีหลี แกงใส่ผักอีตู่หอมๆ พี่น้อง คิดว่าเบิดแล้วพี่น้อง นี่ก็แม่นนะคะพี่น้อง เอาไปต่อ หักกันบ่ หักซ้ำพี่น้อง น่าจะหมด เกือบเต็มตา ผลงานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ได้เห็ดปวกแดงสองหมู่เกือบเต็มตาค่ะ มีแต่ดอกจุ่มๆ งามๆ พี่น้อง ดอกงามๆ เลยพี่น้องค่ะ อวบๆ เนาะ วันนี้ก็ได้พออยู่พอกินค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาด้วยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ